สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ VEE ONE Story นะครับวันนี้เราก็อยู่กันที่ห้าง ไอ ที Square หลักสี่นะครับวันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านเนี่ยมางานประกวดนกไม่ว่าจะเป็นนกฟินเจ็ดสีนะครับนกคีรีบูนเนาะแล้วก็มีฟินนะครับสายพันธุ์แปลกๆอีกมากมายเลยไม่ว่าจะเป็น star finch นะครับ long tail รวมไปถึงกะทิแล้วก็มี zebra giant ด้วยนะครับนอกจากงานนี้นะครับจะมีประกวดแล้วนะครับยังมีฟาร์มต่างๆมาออกบูธจำหน่ายนกรวมไปถึงให้ความรู้พบปะแลกเปลี่ยน กันอีกด้วยนะครับส่วนจะมีฟาร์มไหนและบรรยากาศในงานเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับแต่ก่อนจะไปนะครับฝากกดติดตามช่อง VEE ONE Story เป็นกำลังใจให้กับเมืองด้วยนะครับไปชมกันได้เลยครับ อ่านะครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่บูธแรกแล้วนะครับอันนี้พี่อะไรครับ
ชื่อพี่แอนค่ะ
พี่แอนนะครับมาจากฟาร์มไหนครับเนี่ย
เอ่อฟินคอตเทจค่ะบ้านฟินสีขาว
อ่าเดี๋ยวเรา ขึ้นเพจไว้มีเพจใช่ไหมคะ
พี่ค่ะมีค่ะ
เดี๋ยวเราขึ้นเพจไว้ให้ด้านล่างเนาะวันนี้พี่แอนเอาอะไรมาบ้างครับ
ก็จะมีนก zebra giant ค่ะ
อ๋ออุ้ยลืมถามอันนี้ฟาร์มอยู่แถวไหนก่อน
อยู่ตรงทวีวัฒนาเก้าค่ะ
อยู่ทวีวัฒนาเนาะถ้าใครอยู่ฝั่งธนก็แวะเวียนได้ใช่ไหมครับที่ฟาร์มเลี้ยงอะไรบ้างอะครับ
ได้ได้ อืมตอนนี้ก็จะมีหลักๆจะเป็น zebra giant อย่าง เดียว
zebra giant อย่างเดียวเลย
แล้วก็จะมีเจ็ดสีเกรดสวยงามนิดหน่อย
อ๋อเอาเป็นเกรดสวยงามเนาะยังไม่ถึงขนาดแบบโครงสร้างเลย
เกรดสวยงามแล้วก็มีเริ่มคีรีบูนนิดๆค่ะนิดหน่อย
เอามีคีรีบูนด้วยเพราะแสดงว่าเป็นสายนกเล็กเนาะ
ใช่ค่ะใช่
อ่าครับวันนี้พาอะไรมาบ้างเดี๋ยวพาเราชมนิดนึงได้ไหมคะว่าบ้านฟินสีขาวใช่ไหมครับมีอะไรมาบ้างวันนี้เป็นใจแอนเนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น นก zebra giant
อืมเขาแบ่งสีกันยังไงบ้างอะคะพี่แอน
ก็ตรงนี้จะคัดเป็นสีที่เป็นเขาเรียกว่า
พิเศษนิดนึง
สีสวยๆ
อ่า
มีเป็นสีขาวผสมอย่างเงี้ยค่ะ อย่างอันนี้เป็นเพนกวิน ตัวนั้นซี
เพนกวิน
เอฟ ดับเบิลยู ที่เป็นสีขาวๆ แล้วก็เป็นแก้มส้มๆ
อ๋อครับ
นวลๆนะคะ อ่าแล้วก็ข้างๆก็จะเป็น black breast
อืม
ก็คือเป็นอกดำเห็นไหมคะว่าอกเขาจะดำเป็นปื้นเลย
สวยมากเลยนะคะ
อ่าเนี่ยค่ะ อันเนี้ยมีสองตัวเนี้ยค่ะ แล้วก็ จะเป็น light black ก็จะเป็นตัวสีเทาๆอ่อนๆ แก้มดำ light black black cheek ก็คือเป็นแก้ม
แต่ดูเขาไม่ตื่นคนเลยเนาะ
เหรอคะ
ดูเขานิ่งมากเลยดูขนาดเรามายืนแนบชิดติดกรงขนาดนี้เขายังนิ่งอยู่เลยอะครับอันนี้เอามาจำหน่ายด้วยหรือเปล่าครับหรือมาโชว์
ใช่ค่ะใช่
อ๋อแอบกระซิบราคานิดนึงได้ไหมครับเริ่มต้นประมาณเท่าไหร่
กรงเนี้ยจริงๆก็วันนี้มาที่นี่ก็จะจำหน่ายในราคาพิเศษปกติก็จะราคาหนึ่งพัน
อ๋อ
หนึ่งพันห้าร้อย แต่ว่าวันนี้มา แปดร้อย ทุกตัว
แปดร้อยนะครับ
หกร้อย แปดร้อยอะค่ะ
ใช่แต่คลิปนี้ออนก็คงจบงานแล้วนะคะแต่ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวแวะไปที่ฟาร์มได้
ได้ค่ะ ไปที่ฟาร์ม
แต่ก็อาจจะไม่ได้ราคานี้เนาะอันนี้บอกไว้ก่อนอันนี้ราคาเฉพาะงานอ่ะ
ได้ค่ะได้ได้มาได้ค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนี้
อันนี้จะเป็นนกเนี่ยค่ะ พอดีว่านกที่บ้านเยอะ ก็เลยจะเอามาแจกแจกฟรี
นกที่บ้านเยอะ ตรงนี้ใจดีจังเลย
ค่ะ ก็แจกฟรีงานเนี้ย งานเดียว
<laughs> ที่บ้านมีทั้งหมดกี่คู่ครับเนี่ยถ้าใจแอน
เยอะมาก
เยอะมากเลยอ่ะ
นี่เอามาไม่หมดเลยค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัวผู้
อื
จะเป็นสีที่เป็นแก้มส้ม
ม ก็แก้มส้มอะไรแบบนี้เนาะ
อกส้ม
ครับผม
แล้วก็อันนี้จะเป็นนกสีเทาตัวใหญ่หน่อย
อ่า
normal ตัวใหญ่ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกรงตัวเมีย ก็รวมนะคะ
อืม
รวมสี
พอแล้วก็มีธรรมดาด้วย
แล้วก็จะเป็น
ซีบ้าธรรมดา
อันนี้ไม่ธรรมดานะคะอันนี้ก็ก็เป็นใจแอนเหมือนกัน
ไม่ธรรมดา อ๋อเหรอเขา
ลองดูใกล้ๆอะค่ะ
เขาตัวเล็กเนาะไม่ข้างบนเนี่ยเนาะ
อืม ก็ ส่วนนี้เพนกวิน
อืมโอเคครับ
แล้วก็มีเจ็ดสีนิดหน่อยค่ะ
ประมาณนี้อ่า นะครับเดี๋ยวเราขึ้นเพจแล้วก็ช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านล่างเนาะถ้าใครสนใจฟินไม่ใช่ zebra giant นะครับสวยๆก็แวะไปได้ที่เพจอะไรนะครับ
เอ่อบ้านฟินสีขาว ฟินคอตเทจค่ะ
อ่า เดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้ข้างล่างนะคะไม่ต้องเป็นห่วงเนาะอยู่แถวทวีวัฒนานะครับสนใจก็แวะไปดูได้ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
แล้วเดี๋ยวไปชมบูธอื่นกันต่อนะครับ
ค่ะ บ๊ายบาย
อ่านะครับตอนนี้เราก็มาต่อกันที่บูธที่สองแล้วนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นบูธของ
เอ พี Bird บ้านเลี้ยงนกค่ะ
อ่านะครับอันนี้เนี่ยเราเคยไปตะลุยเปิดบ้านมาแล้วนะครับใครสนใจก็เข้าไปดูกันได้นะครับช่องเราเนี่ยเคยไปถึงบ้านมาแล้วไปดูมาแล้วเลี้ยงนกเยอะมากๆเลยแล้วก็นกสวยมากๆบ้านนี้วันนี้เอาอะไรมาครับ
ค่ะ เอา zebra giant มาอย่างเดียวค่ะ
เอา zebra giant มา
ใช่
โอ้ยสวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้พอแนะนำได้ไหมอะมีสีอะไรบ้าง
วันนี้ที่เอามามีอ่าคลาสสิกก็คือ normal gray
อ่า
อ่าแล้วก็ ซี เอฟ ดับเบิลยู Penguin แล้วก็จะมีพาสเทลมาคู่หนึ่งแต่อันเนี้ยพาสเทลไม่ได้ขายเอามาโชว์
เอามาโชว์เป็นตัวไหนอะชี้ให้ดูหน่อย
เฉยๆ พาสเทลนี่
อ๋อแบบนี้คือพาสเทลอู้
ใช
สวยเนาะ สวยมากเลยครับ
แล้วก็จะมี black bead เนี่ย พวกนี้จะเป็น black bead
อืม
อืม
นะครับอันนี้ก็คือเอามาจำหน่ายด้วยแล้วก็มีบางส่วนเอามาโชว์
ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้ราคาเริ่มต้นอยู่เท่าไหร่ครับ
แปดร้อยค่ะ
เริ่มต้นอยู่ที่
แปดร้อยถึงพันหนึ่ง
แปดร้อยถึงพันหนึ่งนะครับ
ถ้าถ้าสีสูงก็จะแพงกว่านี้
โอเคนะเดี๋ยวเราขึ้น เพจไว้ให้ด้านล่างใครสนใจก็ทักไปได้ที่
ค่ะ
เอพี
ค่ะ เอ พี เอ พี Bird บ้านเดนนกค่ะ
เอพี Bird นะคะบ้านเลี้ยงนกนะครับก็ที่บ้านเพาะอะไรบ้าง
ตอนนี้จะหลักๆคือจะเป็น zebra giant
อย่างเดียวเลยใครอยากได้
ใช่
zebra giant สวยๆก็ทักไปได้เลยนะครับอยู่แถวแถวเขาเรียกในแถวนั้นหนองแขม
ค่ะ อ่า มาอ้อมน้อยสมุทรสาครสมุทรสาครสายสี่อะค่ะ
ไม่ใช่อ้อมน้อยอ่ะอ้อมน้อย สายสี่นะครับก็แวะไปดูได้นะครับขอบคุณมากครับ
อ่า ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่านะครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่บูธพมรชัยสะพายนะคะวันนี้อยู่กับเจ้าของเลยนะครับพี่อ้ำแนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีครับผมพมรชัยนะครับ ครับผม
นะครับวันนี้มีผลิตภัณฑ์อะไรมาแนะนำให้กับเพื่อนๆที่เพาะเลี้ยงนกฟินนกตระกูลแคนาดี้อะไรอย่างนี้ไหมครับ
ครับตอนนี้ก็จริงๆแล้วเราก็มีการพัฒนาอาหารสูตรนกฟินแล้วก็แคนารีขึ้นมาสูตรหนึ่งใหม่นะครับคือตัวนี้ครับ
อันนี้เลย
สี่สิบเก้า Original ครับ
นะครับอ่า
ครับผมก็จะเป็นอาหารนกนะครับที่เป็นลักษณะอาหารนกสำเร็จรูปนะครับ เพื่อให้กับนกกลุ่มแพสลีนเกี่ยวกับเจ็ดสีแล้วก็คีรีบูนโดยเฉพาะครับ
ครับผม
เป็นอาหารนกที่เราสกัดเอาสีออกแล้วเพื่อให้นกเนี่ยเกิดสีไม่มีความผิดเพี้ยนขึ้นนะครับ
อืม เพราะว่าบางตัวต้องเร่งสีแดงต้องเร่งอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับอันนี้ก็เดี๋ยวค่อยมาใส่เพิ่มเอาเอง
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อ่าแล้วมันพิเศษกว่าอาหารทั่วไปตามท้องตลาดยังไงอีกบ้างครับ
นูติเบิร์ดนะครับก็เป็นลักษณะที่ว่าเป็นอาหารยี่ห้อเดียวเลยนะครับที่เป็นอาหารสำเร็จรูปที่ผลิตจากวัตถุดิบที่นกกินจริงในธรรมชาตินะครับดังนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเอาพวกข้าวสาลีมาทำหรือเอาพวกข้าวโพดมาทำหรือเอาปลาป่นมาทำนะครับ
อืม อ๋อ
หรือเอากากถั่วเหลืองมาทำอันนี้เราจะเป็นลักษณะว่าเราเอา millet เอาข้าวลายแล้วก็เอาธัญพืชที่นกกินจริงในธรรมชาติมาทำ
ก็คือเอาตัวที่นกกินจริงๆเลยมาแปรรูปให้เป็นอาหารสำเร็จรูปให้ใช้งานง่ายยิ่งขึ้น
ครับผมครับ
อืมอันนี้เหมาะสำหรับนกอะไรบ้างครับ
ถ้าใน ทั่วไปเราก็จะเหมาะกับพวกนกฟินนะครับนกคีรีบูนะครับแต่เนื่องจากว่านกฟินนะครับหรือกลุ่มนก tropical พวกกลุ่มเจ็ดสีเนี่ย
ครับ
ในเมืองไทยเนี่ยเราเลี้ยงในอากาศที่ค่อนข้างร้อนนะครับไม่เหมือนในยุโรปที่เลี้ยงในอากาศหนาว
อืม ครับ
แล้วเนี่ยในในกลุ่มเจ็ดสีเนี่ยถ้าเกิดท่านใช้สูตรนี้เลี้ยงนะครับก็สังเกตสักนิดหนึ่งครับถ้าหากดูนกอ้วนเกินไปก็ให้เปลี่ยนจากสูตร C ครับเป็นสูตร B แทน
ก็คือ บี สิบแปด บี สิบสี่ ว่าไปแล้วแต่นะครับอืมก็คือถ้า
ครับ
B ก็จะเป็นตัวนี้
B ก็จะเป็นตัวนี้ครับ
อ่า
ก็จะเป็นสูตรสำหรับพวกนกหงส์หยกพวก grass parakeet โดยเฉพาะนะครับซึ่งจะมีไขมันที่ต่ำกว่า C
อื ม
นะครับ
ครับผม นะคะถ้าใครสนใจก็เข้าไปติดตามได้มีแฟนเพจเนาะ
เพจชื่อ We Love Pet ครับ
We Love Pet เลยค่ะเดี๋ยวเราขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับหรือจริงๆแล้วอันนี้ก็มีขายทั่วไปเนาะ
เนี่ยทั่วไปครับ
ตามร้านขายอาหารสัตว์ชั้นนำทั่วไปเลยจตุจักรสนามหลวงสองอะไรก็มีหมดนะครับ
ครับ
ก็แวะเวียนไปดูกันได้นะครับแล้วพี่อ้ำมีอะไรอยากจะฝากอีกไหมครับสำหรับคนเลี้ยงนกสักนิดนึง
คือช่วงนี้เนี่ยผมคิดว่าคนที่เลี้ยงนกเนี่ยอาจจะแบบ บ่นว่าเอ๊ะทำไมนกราคามันไม่ค่อยดี
อ่าตรงประเด็นมากเลยครับ
อ่า ครับผมซึ่งมันเป็นเรื่องปกตินะครับก็ต้องเข้าใจว่ามันมีทั้งช่วงดีและช่วงไม่ดีนะครับถ้าเกิดว่าท่านเลี้ยงนกด้วยความรักนะครับก็รักเขาต่อไปครับผมเชื่อว่าความรักเนี่ยมันจะช่วยให้คุณผ่านจุดที่คุณรู้สึกไม่ค่อยดีกับมันได้นะครับ
ครับ อ่า โอเคครับ
แล้วแล้ววันหนึ่งครับมันจะกลับมาครับคือสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะมีไซเคิลของมันนะครับ
ใช่แต่ผมก็อยู่ในวงการนี้มานานมันก็มีขึ้นมีลงนะครับหมุนเวียนไปไม่ได้ลงตลอดเวลาตลอดไปไม่มีครับ
ครับ ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับ
อ่าโอเคครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากนะครับคุณเหมือนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ อ่านะครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่บูธของ
เพชร อาร์ เอส
นะครับเดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้ด้านล่างเนาะเข้าไปทักไปพูดคุยกันได้วันนี้เอาอะไรมาบ้างคะพี่
ตอนนี้ก็คือมีสองส่วน ส่วนหนึ่งก็เป็นพวกอาหาร แล้วก็ อาหารเสริม
อ่านเสริม
อุปกรณ์นิดหน่อยที่พอมีหลงอยู่
ครับ โอเคแนะ
แล้วก็นกครับ
แนะนำให้เรานิดนึงว่าอันนี้คืออะไรบ้างยังไงครับ
ตัวนี้คืออาหารไข่ครับนะ
อาหารไข่
ตอนนี้ที่ทำอยู่มีสี่สูตรครับ
แล้วพิเศษกว่าทั่วๆไปยังไงครับ
คือจากประสบการณ์เนาะที่เราเราเลี้ยงนกมา
ครับผม
แล้วเราก็ได้ใช้อาหารไข่ในท้องตลาด บางครั้งนกเอามาปุ๊บเนี่ยนกไม่กิน
อืม
อ่าไม่กิน เพราะว่าในส่วนสูตรอาหารไข่ตรงนั้นอ่ะผมก็ไม่เข้าใจนะว่ามันจะเป็นสูตรยังไง แต่ในส่วนของผมเนี่ยผมก็จะเอาจากที่ว่านกชอบตัวไหนอะไรยังไง แล้วเราก็สั่งเป็นวัตถุดิบมา อันนี้สั่งวัตถุดิบมานะครับจากต่างประเทศ
ครับ
แล้วก็มา mix เองในนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือหนึ่งของก็จะไม่ค่อยขาดละผมมั่นใจว่าจะมีของอยู่เรื่อยๆว่าบางทีอาหารไข่มันจะมีขาด
อืม ครับ
แล้วก็ในนี้ที่เรามีไข่เนี่ยเราใส่เนี่ยถ้าด้านหลังเนี่ยเราจะมีเลยครับ ไข่จริงเลย อ่ามี egg product เลยไข่จริงเลย
อืม
แล้วก็มีสารอาหารมีวิตามิน แล้วแต่แล้วแต่สูตรของนกนกไป
แล้วแต่สูตร
อ่าถ้านกพวกนกแก้วเราก็จะเพิ่มพวกผักและผลไม้
อย่าง อ๋อ
อาจจะมีผักและผลไม้อ่า
เป็นอบแห้ง
ครับ
หรือ
แห้งอ่าอบแห้งถูกต้องอบแห้งครับอบแห้งครับ
เป็นอบแห้งอ๋อเป็นผักและผลไม้อบแห้ง
ใช่ ใช่
ให้เขาได้รับแบบวิตามินหลากหลายอะไรแบบนี้มากขึ้นนะคะ
แล้วก็ อ่าใช่วิตามินวิตามินก็มีแน่นอนใช่และที่สำคัญคือก่อนที่เราจะมาออกตลาดเราก็ test กับนกเรียบร้อยแล้วว่ากินแน่นอนครับ
อ๋อก็คือรับประกันได้ว่า
รับประกันเลยครับ
ออกแบบโดยผู้ใช้ตรง
อ่า <laughs> ถูกต้องถูกต้องใช่
ราคายังไงบ้างอะครับ
ก็เริ่มจาก packing ตัวนี้สามร้อยกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทอันนี้สำหรับนกฟินอ่า
สั่น ร้อยห้าสิบเก้าบาท อันนี้ก็คือฟินซีบ้าคิริบูนอะไรพวกนี้
นะฟินนกเล็กได้หมดครับใช่กิริบูนกเล็กแต่ถ้าเป็นพรีเมียมขึ้นมาอันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า
อ่า
หนึ่งร้อยแปดสิบ
แตกต่างกันยังไงอ่ะ
เพิ่มวิตามิน
ก็คืออัดแน่นกว่าอันนี้
เอ่อแล้ววิตามินที่มันมันมันต้นทุนมันสูงขึ้นด้วยวิตามินที่มันดีขึ้นด้วยเราใส่เข้าไป
อันนี้ว่าอัดแน่นแล้ว อ๋อ ก็คือใครอยากได้พรีเมียมขึ้นมาก็แนะนำเป็นตัวนี้
อ่าเราใส่เข้าไปครับตามตามตาม cost ของมันเลยครับใช่
อืม อันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาท
อ่า ร้อยแปดสิบเก้าบาทสามร้อยกรัม
แล้วถ้าเป็นสำหรับพวกนกปลาขอ
พวกนกแก้วอันนี้นกแก้วเล็กอ่าฟอพง forpus sun เซิน
อ่า ซันเซินอ๋อถึงซันเลยนะครับ
ได้หมดครับ อ่าได้นกแก้วเล็กอันนี้นกแก้วใหญ่
อย่างนี้
คราวนี้ที่ต่างกันอีกก็คือวิตามินก็เหมือนกันครับที่ต่างกันขึ้นสองความความความเนื้อชิ้นใหญ่หยาบขึ้นใช่นกใหญ่ใช่อันนั้นที่ที่ความแตก
อ่าเพราะว่าปากเขาใหญ่เขาก็ต้องชินให้พอดีคำ
ถูกต้องความอ่าความแตกต่างที่ตรงนั้นด้วย
อย่างนี้อยู่เท่าไหร่ครับ
อันนี้ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทสามร้อยกรัม
ใช่เราพยายามอ่าเราเราเราทำขึ้นมาเพื่อแบบว่า support งานในตลาดเมืองไทยจริงๆครับราคาเราเราเราคิดว่าลูกค้ารับได้
ครับแต่ถุงก็คือซีลอย่างดีนะ
แล้วก็จะบอกว่าตอนนี้เราทำไซส์สามร้อยกรัมนี่เพื่อให้ลูกค้าได้ไปลองใช้
อ่า
ถ้าถูกใจขึ้นมาสั่งเป็นกิโลได้
ถ้าถูกใจติดใจเดี๋ยวมีกิโลออกมาจำหน่าย
มีกิโลราคาก็จะราคาถูกลงราคาถูกลงเพราะเราจะลด
ถูกลง
cost ตรงนี้ไปให้เลยให้ลูกค้าเลยครับ
ครับผมแล้วอย่างอันนี้ล่ะ
เซต อันนี้สำหรับนกคีรีบูนแดง ซึ่งตอนที่ผมเลี้ยงเลี้ยงอยู่เนี่ยผมก็รู้สึกว่าเมืองไทยนี่มันจะขาดมากเลยนะเลี้ยงนกบ้านเรานี่ไม่ค่อยแดง
อ๋อ ใช่ใช่
เวียดนามเขาเลี้ยงและแดงเมืองนอกแล้วเขาเลี้ยงและแดงเพราะเขามีตัวสารพวกนี้ที่ให้นกคีรีบูนแดงเพราะนกคีรีบูนสีแดงเนี่ยจะสร้าง จะสร้างสีแดงเองไม่ได้
อื
จะสร้างสีเองไม่ได้เราก็จะให้ถ้าตัวนี้เนี่ยคือจะเป็นผงเลยอันนี้เป็นอาหารไข่
ม อ๋ออันนี้ก็คือฉีกซองให้ได้เลย
อันนี้ ให้ได้เลยเป็นอาหารไข่แต่ถ้าตัวนี้ผสมน้ำ
อันนี้ต้องไปผสม ผสมน้ำ
อ่าหรือว่าผสมอาหารไข่อีกทีอะไรก็ได้ตามสูตรไหนอันนี้
ให้คู่กันได้ไหม
อะไรนะครับ
ให้คู่กันได้ไหม
คู่กันก็ได้แต่จริงๆจริงๆจริงๆอย่างใดอย่างหนึ่งก็โอเคนะ
คู่กันก็ได้ อ๋อพอแล้ว
อ่าอย่างใดแต่ก็ไม่แล้วแต่นะถ้าเราอยากจัดแดงๆเลยก็ก็จัดได้อันนี้ก็อันนี้ก็ผสมน้ำอันนี้ก็ให้อาหารไข่วางไว้ในกรงเดียวกันรับรองแดงแน่นอน
อ๋อ ครับผม ได้เลย
แดงเลย
แล้วนี้อะไรบ้าง
ครับ ตรงนี้ก็เป็นแร่ธาตุที่จริงๆนกต้องใช้ทั่วๆไปอยู่แล้วครับ
ครับผม
ดินดำ
ดินดำ
แต่ดินดำในท้องตลาดจะเป็นเม็ดๆถ้าสังเกตเห็นนะ
ใช่
อันนี้สูตรนี้ผมก็ใช้มาเป็นสิบปีแล้ว
ก็คือเป็นผง
เป็นผงแล้วก็ผมข้างในนี้ใส่พวกสมุนไพรด้วย
อืม
อ่าช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายดินดำเนี่ยหลักๆก็คือใช้ช่วยระบบขับถ่าย
แล้วก็เสริมแร่ธาตุในธรรมชาติ
เพราะถ้านกเนี่ยเขาเป็นโรคนิดๆหน่อยๆนะเขากินตัวนี้มันหายได้เหมือนอย่างคนเรากินถ่านคาร์บอนอ่ะ
ครับ อืม เหมือนไปดูดซับสารพิษ
ถูกต้องเนี่ยครับดินดำดินดำที่ว่าถามหลายคนถามว่าทำไมมีประโยชน์ก็ตรงนั้น
อ๋อ
ส่วนตัวนี้ก็คือแร่ธาตุในส่วนของแคลเซียมวิตามิน ถ้ามีตัวนี้ก็ไม่ต้องซื้อผงชมพู ไม่ต้องสอหาพวกกระดองปลาหมึกวิตามินต่างๆก็อยู่ในส่วนตรงนี้ด้วยอีกแล้วครับอยู่ในนี้เลยอ่าอันนี้ก็คือเป็นแคลเซียม
อืม ครับผมแล้วเขียวๆเนี่ยครับ
เขียวๆนี่คือสาหร่ายสไปรูลิน่า
อืม
บ้านเรานี่เพิ่งรู้จักมาระยะไม่นาน
ครับผม
อ่าแต่เมืองนอกนี่ใช้มานานมากนะกับวงการนก สาหร่ายสไปรูลิน่านี่คือกรดอะมิโนโปรตีนครับ นกเนี่ยที่เราให้กินเนี่ยพวกนี้ก็คือเป็นคาร์โบไฮเดรตทั้งนั้นครับธัญพืชในคาร์โบไฮเดรต
อ๋อ ไม่มีกรดอะมิโน
นกต้องการโปรตีนนะครับ
ครับผม
โปรตีนก็คือเนี่ยมาจากอาหารไข่มาจากตรงนี้เพราะนกไม่กินแมลงเนี่ยหาโปรตีนไม่ได้จากที่อื่น
มาจาก สาหร่าย ใช
ถ้านกกิน่ แมลงจะมีโปรตีนเพราะฉะนั้นตัวนี้กรดอะมิโนโปรตีนก็ช่วยให้นก ขนหัวเงางามจากที่เขาไปอ่านในข้อมูลช่วยให้นกแบบเวลานกเวลาออกจากไข่
ครับ
ไข่มันจะ protect ให้นกไม่ไม่ได้รับเชื้อ
อ๋อ
พอนกออกมาจากไข่ปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มรับเชื้อแล้ว
ครับ
ถ้าเราให้กินตัวนี้ สาหร่ายสไปรูลิน่าเนี่ยเขาจะช่วยให้นกเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันได้เร็วขึ้นอีกนะเขาเขาเยอะครับ
ก็คือตัว ตัวนี้เหมาะสำหรับให้พ่อแม่ที่ออกลูกเลี้ยงลูก
ให้พ่อแน่แล้วก็ไปกินป้อนลูกอะไรต่ออะไรด้วยครับเนี่ยสาหร่ายนั้นวิธีใช้ก็จะผสมน้ำก็มีผมเห็นนะหรือผสมในอาหารไข่อะไรเงี้ยคือคือ
ก็ได้แล้วแต่สะดวก
อ่าแล้วแต่สะดวกแต่ว่าถ้าผสมอะไรที่แห้งๆมันจะไม่ติดเท่านั้นเองอ่า
อ่าต้องมีให้มันเปียกๆนิดนึงให้มันยึดเกาะ
อ่าเปียกๆหน่อยใส่ปุ๊บแล้วมันจะติดอ่าแล้วก็น่าให้เขากิน
ครับผม
อ่าไม่ต้องใช้มากครับนิดหน่อยเองแค่นั้นเองครับ
แล้วแอบเห็นข้างหลังวันนี้เอาอะไรมาบ้างเอ่ย
เป็นนกที่มีที่ทำอยู่ก็จะมีนกฟินครับ
อ่าเดี๋ยวค่อยไปถ่ายก็ได้
นะฟินเจ็ดสี แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็น zebra finch ใจ
zebra finch
ฟินก็อาจจะมาเข้ามาถ่ายทางนี้ก็ได้นะครับอ่า
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปถ่ายครับ
แล้วก็มีคีรีบูน
มีคีรีบูนแล้วก็มีทูเคอร์ซีน
นะครับ อ่า อ่าทูคซีนใช่ครับแล้วก็ก็ประมาณนี้ครับนกที่ผมทำอยู่ในกลุ่มอ่ะแต่ว่าต้องพูดตรงๆนกน้อยนิดหนึ่งที่ไม่ได้เอามา
ครับผม อ่าแล้วปกตินี่สามารถไปซื้อหรือว่าอะไรยังไงได้ที่ไหนบ้างครับ
อ่า ร้านอยู่หลังตึก เจ เจ มอประตูสี่
ประตูสี่นะครับ
ล็อกสิบเอ็ดอ่ามันจะมีล็อกล็อกสิบเอ็ดอ่าอันนั้นขายเสาร์อาทิตย์
อ่าเจเจมล็อกสิบเอ็ดก็คือ เป็นตลาดนัดเสาร์อาทิตย์ด้านหลังเจ
ใช่เสาร์อาทิตย์
เจม
อ่าชิวๆสนุกสนุกคุยกันได้ครับ
อ่าโอเคครับก็จะมีเป็นพวกนี้เนาะเจ็ดสี
อ่ามีอ่าพวกนี้ครับไปลงใช
คีรีบูน แล้วก็พวกพาราคิดเล็ก
ใช่ อ่า parakeet ครับใช่ parakeet นี่เราก็พยายามตั้งอยู่ครับกำลังทำอยู่ให้เยอะๆ
ๆอ่า
อันนี้ก็คือ green split yellow red front
ออ split yellow red front ด้วย
แต่ตอนนี้เราทำได้แล้ว red ไปถึงข้างหลังแล้ว แล้วก็ทำสีเหลืองทำสีส้มกำลังมองไปถึงทำ
อืม
olive
ก็เป็นนกอีกชนิดหนึ่งที่สีสวยเนาะแล้วก็เสียงก็เบา
สีสันสีสัน เงียบไม่เกเร
แต่คนไทยยังรู้จักน้อย
ไม่ยังยังยังกลุ่มนี้ยังยังผมว่ายังยังไม่ไม่เยอะนะในตลาดเพราะว่าหลายคนเวลาผมมาไปตั้งก็บอกว่าไม่ไม่เห็นนะพี่ไม่เห็นนะตามร้านต่างๆยังน้อย
ใช่ ใช่ ครับผม
อ่า
อย่างนี้แอบกระซิบราคาได้ไหมเริ่มต้นอยู่เท่าไหร่ครับ
อ่าผมตั้งไว้ที่ตัวละห้าพันห้า
ตัวละห้าพันห้าเอาก็ไม่แรงนะ
อ่าถ้าถ้าเป็นคู่นี่ก็ก็ลดได้อีกครับยังลดได้อีกใช่ลดได้อีกครับ
ไปลดได้อีก ก็หลักพัน
อ่าอันนี้เป็น split yellow แต่ถ้า green เลยเนี่ยจะถูกกว่านี้นะครับ green ทั่วไป
อ๋อ
อันนี้มัน split yellow นี่ถ้าเข้าคู่เนี่ยลูกออกมาจะจ่ายมีบางส่วน yellow
อ่า
อ่า yellow จะแพงขึ้นอีกนิดนึง
มี yellow มี split มี port
อ่าครับใช่ใช่ใช่
ประมาณนั้นนะครับ
ใช่
โอเคเลยครับเดี๋ยวเราขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
อ่านะครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่บูธต่อมาแล้วนะครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
อ่าจริงๆแล้วผมเคทีลันลานะครับ
เคทีลันลา
อันนี้น้อง
กับ แซด พี ครับที่ทำนกอยู่อีกค่ายหนึ่ง
ครับ อ่าแล้วอีกค่ายหนึ่ง
ก็รวมกัน
อ่าจริงๆแล้วรวมกันเป็น
รวมกัน
สามมาก
เป็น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 ทีมเดียวเป็น
เป็นทีมเดียว
เค แซด พี ครับ
เค แซด พีว้าว
ใช่ครับเอาสามบ้านมารวมกัน
โอเคเลยครับอย่างอันนี้พี่เกียรติใช่ไหมครับอย่างพี่เกียรตินี่พี่เกียรติเพาะอะไรอยู่ครับ
ครับ ใช่ครับ ผมเจ็ดสีล้วนๆเลยครับ
เจ็ดสี่ล้วนๆเลย
จริงๆมีมีซีบ้าแต่ว่าเราไม่ได้เน้นเราปล่อยบิน
สวยๆเลี้ยงแบบสนุกสนุก
ใช่ใช่เป็นใจแอนใช่ครับ
อ่าแล้วอย่างพี่พี่อะไรนะครับ
แซมครับ
แซม
แซมพี่แซมพี่แซมเพาะ
อ่า ก็จะ เป็นเจ็ดสีอย่างเดียวเลยร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าเหมือนกัน
อืม
พี่เกียรติอยู่แถวไหนครับเนี่ย
อ่าผมอยู่เลียบคลองทวี
เลียบคลองทวีอ่ะใกล้ๆกันเลย
ใช่สนามหลวงสอง
ผมอยู่พาซิโอตลิ่งชัน
อ่าใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกันเลย
ครับ
วันนี้เอาอะไรมาบ้างครับ พาชมหน่อยได้ไหม
อ่าจริงๆจริงๆเน้นเน้นเน้นเจ็ดสีเลยครับชม
เน้นเจ็ดสีอ่ะ
ด้านในครับ อันอันนี้ก่อนอันนี้ก่อนอันนี้อันนี้พอดีพอดีพี่เขามาฝากไว้
อ่าอันนี้เป็นกะทิ
อ่าเผื่อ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 ช่วยกันช่วยกันจำหน่ายอะไรประมาณนี้
อุ้ย ทำไมสีมันไม่เหมือนกะทิที่ผมเคยเห็นนะคะพี่เกียรติ
มันเป็นกะทินอกครับจริงๆผมไม่ค่อยสันทัดนะมันเป็นมันเป็นกะทินอกแล้วก็มันมีมันเรียกหลายอย่างอะครับ
สวย ใช่ใช่ไม่มันเล็กไม่ถูกเหมือนกันแต่รู้ว่าสวย
เอ่อมีฟอนต์มีอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย ครับ
<laughs> ราคายังไงกระซิบได้ไหม
กระซิบเลยว่าที่เขาเปิดมาครับมันเริ่มต้น สองพัน สองพันห้าร้อย สามพัน
อ๋อก็คือแล้วแต่สีเนาะ
แล้วแต่สีใช่ครับมีทั้งอามิโน่เป็นตาแดงอะราคานึง
อันนี้มาจากบ้านไหนอ่ะ
ของพี่พี่พี่ต้นครับของพี่ต้นพี่ต้นเขานำเข้าด้วยนะ
ของพี่ต้นอ๋อ ต้องต้องป้องปากด้วยเหรอ
เขานำเข้าด้วยนะเขาเขาเขานำเข้าเข้ามาด้วยครับ
<laughs> นำเข้าด้วยใช่ไหมครับ มันดูเพศยากอ่ะอันเนี้ยกะทิอ่ะ
ใช่ใช่ต้องเทสหลายอย่างเราเราเราเน้นเจ็ดสี
ใช่ใช่ โอเคครับ อ่ะมาคุยกันที่เจ็ดสีดีกว่า
เบสิกแล้ว อืม
ยังไงบ้างครับวันนี้ที่นำมา
ก็เพศผู้เพศเมียเป็นสีเขียวปกติเพราะว่าเราเน้นเน้น เน้นให้มันแข็งแรงเราเลยตอนนี้เรายังไม่พยายามทำสีสีสูงสีฟ้าพวกนี้ครับ
อ๋อคือเน้นโครงสร้างก่อน
ใช่อยากอยากเน้นพวกนี้มากกว่านะครับ
อยากให้พี่เกียรติฝากถึงแบบมือใหม่ๆนิดนึงที่กำลังจะอยากขยับมาเลี้ยงเจ็ดสีสายโครงสร้างอะครับเริ่มต้นยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือถ้าถามผมเบื้องต้นนะครับผมผมอยากให้ศึกษาเรื่องเรื่องเรื่องเจ็ดสีชอบอะไรไม่ชอบอะไร ถ้าเรารู้ตรงนี้ในเบสิกเบื้องเบื้องต้นเลยอะ ผมบอกเลยว่าเจ็ดสีเลี้ยงไม่ยาก
อืม
นะครับอะไรที่มันมันมันจะทำให้เขาระแวงมันจะมีอะไรที่ ด้วยนิสัยเขาเขาเขาจะไม่ชอบครับ
ครับ
มันมันจะทำให้เขาตื่นอย่างน้อยๆเวลาเราทำมันมันก็ไม่ไม่ไม่ลงตัว
ไม่ลงตัวอาจจะไม่ได้ผลผลิตแบบที่เราหวังไว้
ใช่ ใช่ครับ
วันนี้พามาเยอะเลยนะครับอู้ยี่สิบชีวิตได้
ก็จริงๆมีแปดสิบครับรวมกรงใหญ่ด้านนู้น
อ๋อที่กรงใหญ่ด้านนู้นที่บินบินอยู่นะของพี่เกียรติเหมือนกันอืมครับ
ของของของ ใช่ ใช่ครับ
ให้พี่เกียรติพาดูสักตัวหนึ่งได้ไหมครับว่าเขาสวยยังไงอะไรยังไงแบบนี้ครับ
อ่าได้ได้อ่าอย่างนี้อย่างนี้ผมผมแนะนำเป็น
แนะนำยังไงดีครับ
เป็นเป็นตัวนี้ตัวนี้ก็ได้ครับ
อ่าตัวเมีย
ตัวนี้นะครับเป็นตัวเมียเป็นตัวเมีย
โอ้สะพึมอยู่นะ
ใช่ครับ
อกบึ้มบึ้ม
ใช่ครับ ก็ สำหรับผมนกที่ผมมองสวยแล้วมันสวยในตัวจริงๆแต่อีกอันนึงคือมันต้องสมส่วน
อืมครับ
อ่า
เหมือนเหมือนดูผู้หญิงเลยเนาะ
ใช่ อันนั้นแล้วแต่สเปคด้วย
อ่ะยังไงคะอ่ะต่อที่นก
คือคือผมมองครับอ่ะช่วงปากสั้น
ปากสั้น
เห็นไหมครับ ปากมันจะสั้นเป็นกระจับ นะครับ อ่าหน้ากากหน้ากากกว้าง
หน้ากากกว้าง
คือที่เป็นสีดำคือเป็นหน้ากากเขา
อ่าครับ
อ่านะครับหน้ากากกว้าง
กะโหลกกว้าง
ใช่ใช่อันนี้อันนี้อันนี้หน้ากากก่อน
เอาหน้ากากก่อน
หน้ากากคือสี
อ๋อสี
กะโหลกคือรูปทรง
อ๋อโอเคครับ
ที่ที่ที่เป็นหัวเขานะครับอก
อก
อกใหญ่ อกใหญ่ไหล่กว้าง
อกใหญ่ ไหล่กว้างอุ๊ย
ครับ อ่า นะครับแล้วก็ หลังนะครับเวลาเวลาเขายืนจริงๆแล้วหลังมันตรงครับ
ครับผม
อ่าหลังมันตรงหลังมันไม่เว้า แล้วก็ เขาเรียกว่าตูดไม่ย้อย
ตูดไม่ย้อย
ใช่ครับมันลงเป็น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 ท้องเรือ
อ๋อ
มันไม่เว้า
ไม่เว้าถ้านก
ใช่ครับ
ถ้านกตูดเว้าตูดย้อยนี่ก็คือเหมือนเขาอ้วนไปอะไรไปอย่างนี้ถูกไหมครับอืมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลี้ยงให้อาหารอะไรสมบูรณ์
คือ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ใช่จริงๆจริงๆพื้นที่การบินด้วยบางทีเราเลี้ยงในที่เล็กๆอะครับ
แนะนำขนาดกรงเท่าไหร่ดีครับถ้าอย่างนั้น
คือถ้าถามว่าเลี้ยงเป็นคู่สำหรับเพาะก็เป็นสี่สิบหกสิบทั่วไป
สี่สิบหกสิบก็หมอนใหญ่
หมอนใหญ่ทั่วไปจะเสร็จเจ็ดสิบ
อืม
เจ็ดสิบ อ่ามันอะไรนะเจ็ดสิบหกสิบเจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าห้าสิบมั้งไม่แน่ใจประมาณนั้น
อ่าอ่าอันนั้นอันนั้นอันนี้ก็ได้อยู่
ก็ได้อยู่
ใช่ถ้าพื้นที่เราเยอะเราก็อย่างนั้นพื้นที่เราบางทีเราน้อยอ่ะถ้าเป็นสี่สิบหกสิบมันก็กระชับ
อืมครับ
อ่าแต่แต่ระหว่างสองคู่อ่ะได้ละเพราะเขาเป็นนกเล็ก
แล้วถ้าสมมุติว่าสนใจนกสวยๆเอาไปต่อเกล็ดโครงสร้างอย่างเงี้ยครับกับทางฟาร์มพี่เกียรติเนี่ยติดต่อได้ช่องทางไหนครับ
อ่าก็มี Facebook นะครับเป็น เค แซด ที ด้านบน
เพแทซีเดี๋ยวเราขึ้นไปให้ด้านล่างไม่ต้องเป็นห่วงอ่ะทักไปได้เลยไปพูดคุย
อ่าเค แซดที อ่าทักมาได้เลย
ปรึกษาใครอยากเริ่มเลี้ยงมือใหม่อะไรแนะนำกันได้
ได้ครับได้ครับ
โอเคครับอย่างวันนี้แอบกระซิบได้ไหมที่บ้านราคาเริ่มต้นเท่าไหร่เผื่อใครๆหลายๆคนดูอยู่อยากจะรู้
<laughs> จริงจริงๆแล้วอ่ะเราเริ่มต้นอ่ะเราเริ่มต้นที่อ่าพันห้าสองพันมันแล้วแต่เพราะว่า
อ่ามาคุยกัน
มาคุยกันดีกว่าเพราะว่าจริงๆผมอะอยากแนะนำคนซื้อว่าอ่าถ้าดูคลิป รายละเอียดมันมันมันจะน้อย
ใช่มาคุยกันเนาะ
มาคุยมาคุยแล้วมาดู
คุยเป็นวันนะ <laughs> คุยเป็นวัน
ได้ครับได้ครับได้ครับเพราะว่าเพราะว่ามันเห็นตัวจริงอ่ะมันมันชัดเจนกว่า
ใช่
อ่า
อ่ะโอเคถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวเราขึ้น ไว้ให้ด้านล่างก็ทักไปสอบถามพี่เกียรติกันได้ให้คำแนะนำได้ปรึกษาได้นะครับ
ครับครับ
สนใจเนาะ
ยินดียินดีเลยครับ
นกเจ็ดสีสายโครงสร้าง
ครับ
โอเคครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
อ่านะคะตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่อีกหนึ่งสปอนเซอร์ของงานนี้นะครับก็คือผลิตภัณฑ์
ใช่ครับสปอนเซอร์หลัก กินบาลานซ์ครับ
กินบาลานซ์วันนี้เอาอะไรมาบ้างครับ
เอาเอาลูกชายอ๋อไม่ใช่เอาอาหารนกมาครับ
โอ้ยลืมแนะนำตัวก่อนพี่พี่เป็นใครยังไงเอ่ย
ครับ อ๋อผมอ่าโอยิมนะครับ โอยิมอยุธยาปกติก็จะเป็นคน breeder คนหนึ่งเหมือนกันวันนี้ก็ส่งประกวดนกเหมือนกัน
อ๋อ
แต่ว่าบางทีอ่าได้รับความไว้วางจากเจ้าของโรงงานเนี่ยครับเจ้าของแบรนด์เขา
อ๋อครับ อ่าให้มา
อ่าให้เปิดก็มาใช่ครับ
ดูแลพูดคุยกับ
ใช่ครับ
โอเคครับ
แล้วก็นำอาหารที่เราใช้อยู่ด้วย
ใช้อยู่ด้วยเป็นไงบ้างไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยจากประสบการณ์คนใช้ตรง
ครับใช้เป็นหลักเลย อย่าง ครับก็อย่างผมใช้ผมอ่าเลี้ยงอยู่หลายประเภท
อะไรบ้างครับ
นก หัวจุก
เฮ้ยหัวจุกด้วย
นกกรงนกกรงหัวจุกฟินเจ็ดสีซีบ้านกเขาไดมอนด์
อืม
อ่าแล้วก็พวกอ่า นกไอหงโยก
ครับ
ครับเนี่ยครับ
หัวจุกนี้พี่เลี้ยงเป็นสายร้องหรือสายแฟนซี
ก็เป็นส่วนมากทำเป็นสายแข่งขันก็คือใส่ร้องแล้วก็แฟนซีไฟซีใส่ร้องด้วยครับ
อ๋อ อ๋อทำด้วยอืมอ่ะมาถึงผลิตภัณฑ์กินบาลานซ์ดีกว่า
ใช่ครับ ครับ ครับก็ผลิตภัณฑ์กรีนบาลานซ์นะหลักๆก็คือของเราเนี่ยทำจากออร์แกนิก ออร์แกนิกก็คือธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ครับผม
ครับก็คือพวกนี้เกิดจากแนวคิดที่ว่าตอนนั้นที่ว่ามีช่วงหนึ่งที่แบบอ่า millet ขาดตลาดที่
อื
ที่เรือมันมีอุบัติเหตุที่คลองสุเอซอ่ะ
ม อ่ะเข้าได้บ้างรอของนกไม่มีอะไร
อ่ารอรอนานเกินอะไรเงี้ย
ไม่มีธัญพืชเนาะตัวมิลเลตกิน
ใช่ครับก็ก็ก็มาถึงนั้นก็ถึงเวลาปุ๊บก็คิดกันได้ว่า ทำไมเราอาหารไข่อาหารไข่ใช่ไหมพี่รู้จักใช่ไหมอาหารไข่เป็นอาหารอ่า
ครับอ่านไข่อ่ะ
จุดเริ่มต้นก็คือเป็นจากตัวนี้ครับตัวนี้นะคือตัวเดียวกันเนี่ย
อ๋อคือเป็นตัวนี้
อ่า คืออาหารไข่มันขาดแล้วทีนี้แนวคิดพวกเราก็คือว่ามองว่า
โทษนะครับ
ตัวนี้ครับจะทำยังไงให้มันตอบโจทย์ตัวนี้แทนทดแทนอาหารไข่และเป็นอาหารหลักได้
อ๋อ นี่คือทดแทนอาหารไข่ได้ ก็คือมันมีโปรตีนสูง
ครับ อ่าโปรตีนนี่ครับโปรตีนสูงแน่นอน
อย่างอันนี้อะไรทานได้บ้างครับ
อะไรทานได้บ้างใช่ไหม
นกอะไรทานได้บ้าง
ก็คือนกจำพวกแบบที่ใช้ป้อนอะนกขนาดเล็กทุกหมดเลย
อืม
ไปยันนกแก้วอ่าไม่ใช่นกแก้วเขาเรียกพอพัดนกแก้วขนาดเล็กอะครับ
หัวจุก
ใช่หัวหัวจุกหัวจุกส่วนมากเขาจะไปตำ
อ๋อ
ตำแล้วไปผสมน้ำน้ำเป็นของวิตามินอีกทีอะครับ
อ๋อ โอเคครับ อันนี้คือเอาไว้ป้อนเหรอ
ครับ ก็คือให้พ่อแม่ป้อนเองไง
อ๋อ เข้าใจแล้ว
ถูกต้องไหม
โอเค
อ่าก็คืออธิบายรูปร่างมันนิดนึงมันเป็นนวัตกรรมของเราที่เราคิดกันมาครับ
อ่า ยังไงครับ
มันจะไม่ใช่เม็ดกลมไหมมันจะเป็นเขาเรียกว่าเฟก ใช่ว่า bird flake ก็คือเป็นเป็นเป็นแผ่นครับเป็น
เป็นแผ่น
อ่าเป็นนกนกนกพวกนี้จะเป็นนกปลายปากกระเทาะ
ๆครับผม
เขาต้องเคี้ยวก่อน
อืม
เคี้ยวก่อนไปทำอะไรสักอย่างเป็นน้ำลายผสมน้ำลายแล้วก็มาป้อนลูก
ถ้าเป็นเม็ดกลมเนี่ยเขาจะกินลำบาก
อ่าถูกต้องครับ
อ๋อ โอเคครับ
คือเป็นตามขนาดนกง่ายๆเลยครับ
อยู่เท่าไหร่อะขายอยู่เท่าไหร่เอ่ย
ราคาเลยครับก็เริ่มต้นอ่ะกับกระป๋องแบบนี้ก็หนึ่งร้อยบาท
ใช่ อันนี้หนึ่งร้อยบาทอุ้ยราคาแบบ
ใช่เป็นเป็นยอดนิยมคือไซส์นี้นะ
ก็สำหรับคนเลี้ยงตัวเดียวสองตัวเนาะก็ซื้อแค่นี้พอ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่าพวกนี้มันไม่ควรเก็บนานเนาะ
โห มันถามว่าอายุการเก็บงานอ่ะสองปีแต่ว่า
สองปี
packaging เรา เปิดมาเหมือนคล้ายปลากระป๋อง แบบแน่นหนาครับ
อ๋อคือมีซีล อืม นี่ อย่างนี้นะครับ เออเป็นปลากระป๋องเลย
ใช่ครับ พอพอเปิดมาใช่ไหมจะใช้หมดสับปุ๊บปิด
ปิดอีก
แล้วคุณจะหาวิตามินอะไรอย่างวิตามินผงตรงเนี้ยผง breeding ผงแคลเซียมผงชม้พู
โอ โอ้ผลิตภัณฑ์เยอะขึ้นเยอะเลยนะครับ
คุณใส่เข้าไปปุ๊บ คุณอยากให้มันกินทีเดียวใช่ไหมคุณก็เขย่า
อืม ผสมพวกนี้เข้าไปได้อีก
อ่าอ่าก็ adapt เข้าไปได้ครับนะครับ
ครับ
แล้วเลือกแล้วก็ตัวนี้หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย
ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบ
อ่าแล้วขนาดหนึ่งกิโลร้อยเก้าสิบ
ร้อยเก้าสิบ
แต่แต่ร้อยอ่าขนาดหนึ่งกิโลเนี่ย
หนึ่งกิโลเนี่ยจะมีหลายขนาดเนาะก็คือเป็นไซส์นก
ใช่ครับอันนี้เป็นขนาดเม็ด ใช่ครับแล้วแต่ไซส์นกครับ
มี S M L
มีครับผมวันนี้ไม่ได้เอามาหัวจึก ก็คือตัวนี้อ่ะหนึ่งกิโลใช่ไหม
โอเคครับ
มีเลซิตินอยู่แล้วเลซิตินก็ช่วยเรื่องดูดซับไขมัน
อ๋อ ก็คือให้นก
คือว่านกกินสะสมคุณกินอะไรก็ตามอ่ะแต่ไขมันไม่ถูกทำงานก็ลงพุงอ้วนถูกไหมครับ
ครับผม
แต่เมื่อเลซิตินเนี่ยจะเปลี่ยนไขมันให้เป็นพลังงาน
อื
นะ
ม
แล้ว นอกจากเลซิตินก็จะเป็นพรีไบโอติก
ครับ
ดีท็อก
อันนี้ฝากช่องทางการติดต่อนิดนึง
ง่ายๆเลย
ถ้าเกิดว่า เนี่ยคนที่เขาดูอยู่ครับ ต้องการสั่งสามารถซื้อได้ที่ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าครับ ก็ตัวแทนหลักๆนะครับก็คือร้านเบิร์ดพาราไดซ์ที่จตุจักรครับร้านพี่น้อย
อ่า
เสร็จแล้วหน้า PageFacebook ก็กินบาลานซ์เลยอาหารนก
กินมาร้านเลย
อาหารนกสวยงามกินบาลานซ์
โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปให้ด้านล่างไม่ต้องเป็นห่วงนะครับวันนี้ขอบ
ครับ หรือว่า จะยินดีครับยินดีครับ
อ่ะเชิญเชิญเลยครับ
ก็ถ้าเกิดตามตัวแทนจำหน่ายตอนนี้ทั่วประเทศไปหมดแล้วครับ
อ๋อ ก็คือมีขายตามร้านอาหารแบบทั่วๆไปด้วย
ใช่ครับใช่ครับเป็นของคนไทยทำเองครับ
เป็นแบรนด์คนไทยนะครับ
ยินดีครับใช่ครับ
ก็หนุนแบรนด์คนไทยกันนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ